สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับวันนี้ก็มีงานที่ชื่อว่าเชิญยิ้มชิมอร่อยนะครับก็มีของอร่อยมากมายนะฮะของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีบิ๊กซีมี Index Living Mall นะครับ มีโลตัสมีโฮมโปรนะครับสะดวกมากเลยนะฮะ รังสิตเจริญมากนะครับแล้วก็มีคนเดินไปเดินมานะฮะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศวันหยุดนะฮะ ก็เป็นวันหยุด เข้าพรรษาแล้วก็วันอาสาฬหบูชานะครับ แต่ว่าเอกชนหลายๆที่ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยก่อนบ่ายคลายเครียดนะฮะ ก็มีนักแสดงตลกนะฮะมามอบความสุขในงานนี้ด้วยนะครับ เรามาดูนะครับว่าที่นี่มีของกินอะไรบ้างนะฮะ น้ำส้มก็มีนะครับ ขวดละเท่าไหร่ครับน้ำส้ม
สี่สิบสามขวดร้อยค่ะ
ถ้าแบบนี้ฮะ
ทุกอย่างเหมือนกันค่ะ
ตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งรับประทานอาหารนะครับซื้ออาหารแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้นะฮะ หมาล่าก็มีนะครับ ซาลาเปาขนมจีบนะฮะซาลาเปาห้าลูกร้อยนะครับ น้ำพริกนะฮะน้ำพริกหน้าเขียงนะครับ คนเยอะมากนะครับทุกคน คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะฮะ แต่เป็นก๊อปปี้โชว์นะฮะไม่ใช่ตัวจริงนะครับ แต่งตัวเหมือนนักการเมืองเลยนะฮะหน้าคุ้นๆนะครับ เหมือน ลุงทั้งสามนะฮะ หน้าคุ้นๆเลยนะฮะทุกคน สามบุคคลเด่นนะฮะที่กำลังฮอตๆทางการเมืองณตอนนี้นะครับ ลูกชิ้นก็มีนะฮะ ลูกชุบก็มีนะครับ มีขนมจีนด้วยนะฮะขนมจีนน้ำยานะครับ ปอเปี๊ยะก็มีนะครับแล้วก็มีกระเพาะปลาด้วยนะครับ
ร้อยห้าสิบครับหนึ่งกิโล
ตรงนี้ก็โซนอาหารญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะม
ถ้าไม่หมดเก็บไว้ได้เป็นเดือนนะครับลูกค้า
ีข้าวหน้าปลาแซลมอนข้าวหน้าปลาซาบะนะฮะ
ไม่
กล่องละเท่าไหร่ครับ
หกสิบสองกล่องร้อยเดียวครับ
อ๋อสองกล่องร้อยเลยนะฮะคุ้มเบิ้ลสุกนะครับ กุ้ยช่ายมหานครนะครับ
ค่าได้หมดจ้าค่าได้หมด สองกล่องร้อยหยิบ
กุ้ยช่ายหน้าต่างๆนะฮะไส้ผักไส้หน่อไม้ไส้เผือกมันแก้วนะครับ
ชิมได้นะคะ อ๋ออันนี้ขายเป็นของอันนี้กล่องละร้อยค่ะ
น้ำมะพร้าวขวดละเท่าไหร่ครับ
ขวดละสามห้าสามขวดร้อยครับผม
ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณก็มีนะครับห่อละยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อกินนะฮะ
แปดโมง
อาจจะกินมื้อเย็นที่นี่เลยนะครับ
สามชิ้นร้อยเหมือนกันค่ะ
อันนี้จอปูใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับมีขนมไข่ด้วยนะครับ แล้วก็มีเบเกอรี่ต่างๆนะฮะมีแซนด์วิชนะครับ แซนด์วิชโบราณนะครับชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะครับ ไส้อั่วก็มีนะฮะไส้อั่วแคบหมูน้ำพริกหนุ่มนะฮะอาหารเหนือนะครับ มีขนมไทยนะฮะชิ้นละห้าบาทแปดบาทสิบบาทนะครับ ถือว่าถูกมากนะทุกคนขายเป็นชิ้นแบบนี้ เหมือนอาหารญี่ปุ่นเลยนะฮะซูชินะฮะก็ขายเป็นคำละห้าบาทสิบบาทนะครับ นี่นะครับโกเฮียงนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณห่อละยี่สิบบาทนะครับก๋วยเตี๋ยวรถไฟราชบุรีในตำนานนะฮะใครที่นั่งรถไฟสายใต้ก็น่าจะรู้ดีนะครับ เวลานั่งสายใต้ก็ต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้นะครับเมื่อถึงสถานีราชบุรีนะฮะ ก็มีเครื่องปรุงหลายอย่างนะครับมีพริกป่นน้ำตาล กุ้งแห้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะ งานก็มีตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง หก สิงหานะครับถ้าเกิดมาก็อาจจะได้มีโอกาสเจอกับซุปตาตลกหรือว่านักแสดงตลกนะครับก็สามารถมาได้นะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ